ให้ออกที่ปู่บอก
สาธุนะครับเนาะขอให้สุขๆมันๆนำกันพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ครับผมเนาะฟังไว้เป็นแนวทางพิจารณาเบิ่งดีๆนะครับเนาะตามนั้นครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่น นะครับเนาะเอามาเบิ่งบรรยากาศอยู่วัดภูเททองครับผมเนาะ ผู้ใด บ่ทันได้ตัดสินใจพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งโค้งสุดท้าย แม่ครูหอมหวลเพิ่นขึ้นถามปู่แล้วเนาะครับเนาะ เลขน้อยชุดพี่น้องฟันขาดไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอาตามนั้นอย่าซ่านะครับเนาะ พิจารณาเบิ่งไปนำกัน เนาะไปเบิ่งบรรยากาศนำกันแม่ครูเพิ่นสิมีตัวใดฝากพ่อแม่พี่น้องครับผม
ขอบารมีปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคราชพร้อมทั้งเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าซองทึ่ง ปู่สังกระจายที่แม่ครูกำลังสร้างนี่เนาะค่ะ ขอพรให้ลูกให้หลาน FC ทั่วโลกและปู่สาธุมื้อนี้ขอให้แม่นขอให้ปังๆรวยๆทุกผู้ทุกคน
ครับผม
เพราะว่าตอนสิมาแม่ครูก็ขึ้นไปหาปู่แล้ว
ค่ะ
ขึ้นไปเทิงหอปู่แล้วค่ะ
โอ้ขึ้นไปถามปู่
ค่ะขึ้นไปแล้วค่ะ
อืม
อธิษฐานขอปู่จังได๋ก็ดลบันดาลให้ลูกให้หลานได้เด้อหั่นบอก จังไดก็ได้แต่ว่าเราก็บ่เอาไปตัวไก่ดอกตัวเก่า
หืม
เลขตัวเก่า แต่ว่าที่แน่ๆแม่ครู่ย้ำไว้ว่าอย่าถิ่ม570เด้อค่ะ
โอ้บ้านเลขที่
แต่ ค่ะบ้านเลขที่อย่าถิ่ม570แต่ว่าปู่เราบ่ย้ำตัวนี้แต่ว่าแม่ครู่ย้ำให้
<laughs>
เพราะว่าแม่ครู่กับมักคือกันค่ะ
อย่าถิ่มอย่าป๋านะครับ
ค่ะแม่ตัวนี้อย่าจังไดก็อย่าถิ่ม
570
แล้วบัดนี้ตัวที่ปู่บอกเนาะค่ะพอดีมื้อเช้านี้แม่ครู่ก็เลยขึ้นไปประมาณ4 โมง
ค่ะ
พอดีหลังจากเสร็จพิธีเรียบร้อยก็เลยไปขอพรปู่ก็เลยว่า ปู่คันจะสันลูกหลานกับบ่มีได้เฮ็ดได้สร้างตัวเด้เพราะมันหลายอย่างแม่นบ่
ครับ
สร้างก็บ่แม่นราคาถูกๆเด้ปู่แต่พญานาคก็หลักล้านกว่าแล้ว พร้อมทั้งปู่สังกัจจายก็4-5 แสนแล้ว บัดนี้ก็เลยขอจังไดก็ช่วยดลบันดาลนี่ล่ะแม่ครูขอปู่มาได้เด้อค่ะเด้อคือตัวนี้ค่ะ
อืม
นี่ค่ะได้ฮอด3ตัวพร้อมได้มาหาเอง
หืม
อ
ได้ฮอด3 ตัว
ืม
เด้อค่ะเด้อ FC
แคปหน้าจอไปด้วยพี่น้อง FC ครับ
พิจารณาเบิ่งเด้อแม่ครูก็เป็นแนวทางล่ะค่ะ ขอเป็นสะพานบุญให้สู่ผู้สู่คนนี่ล่ะ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยได้สู่ผู้สู่คน ให้ว่าได้แก้จนได้ทำบุญนำนี่ล่ะ แม่ครูก็ภาวนาเฮ็ดหมดทุกวิถีทางล่ะ ขอว่าปู่อ้อนวอนปู่ให้แล้ว ก็คือ 494 แล้วก็ 90 แล้วก็ 50 ค่ะ
ครับผม
นี่แหละค่ะที่ได้เด้อค่ะเด้อ
อย่าลืม 570 นะคะเนาะ
นั่นล่ะ
แม่ครูเพิ่นให้
นี่ล่ะคือสิซื้อทันอยู่เนาะ เอฟซี ทางไกลทางไกลก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันจักโมง ของมหาเฮง 5 โมงไป
ครับผม
เออ อย่าว่าบ่ทันเด้อแม่ครู นี่ล่ะโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายมาแล้ว
แต่ว่าที่แม่ครูย้ำ 570 คือหยัง เพราะว่าเพิ่นก็เว้าแต่ทีแรกแม่นบ่
ครับผม
เพิ่นเว้าแต่ทีแรก ไผบ่มีเงินมาเรียงคิวเด้อ บ้านเลขที่ 570
ครับผม
คิวที่ 90 ฮอด 90 แม่นบ่
ครับ
แล้วเพิ่นก็ว่าลดลง 94 นั่นล่ะ เพิ่นก็ย้ำอยู่โตเก่าวนหน้าวนหลังนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าเฮาก็สับเอาลองเบิ่ง 570 อาจจะเป็น 50 ก็ได้ในตัวเดียวกัน
ก็อยู่ในนี่เนาะครับเนาะ
ในนี่ค่ะ ใน
ปู่เพิ่นก็ให้มาแต่
นั่นล่ะ พุ่นละ เพิ่นให้มาตั้งแต่เริ่มต้น
เนี่ยค่ะ แล้วเพิ่นมาให้มาเบิ่งพญานาคด้วยค่ะเนาะ
นี่แหละ โอ้ ขอพรจากปู่เด้อ
พญานาค
ปู่เอ้ยนี่แหละ
ความยาวข้างละ
ข้างละ 50 เมตรพญานาคเจ็ดเศียรข้างละ
ครับผม
50 เมตร
แม่นเนาะครับเนาะ
เพิ่นก็ย้ำอีกอยู่
ครับผม
เห็นนั่นเพิ่นมากราบคารวะปู่อยู่บ้าน เพิ่นก็ว่า อย่าลืมพญานาคเจ็ดเศียรเด้อ ข้างละ 50 เมตรคือเก่านั่นล่ะ ครับ ปู่ว่าสร้างยังได้ก็ได้เท่าเก่านั่นล่ะ
ครับผม
สององค์ 50 เมตร แล้วว่า
ครับผม
นี่ล่ะขอพรจากปู่เฮานี่ล่ะ เพราะเฮาได้สร้างได้ซอยกันเฮ็ดกันสร้าง ให้ว่าปู่สังกัจจายน์ก็กำลังขึ้นโค้งเนาะค่ะ
ครับผม
กำลังสิเป็นเค้าเป็นโค้งปู่องค์บักใหญ่แหละ สร้างก็เล็งตีนเล็งมือให้แล้ว ให้ว่าหอระฆังค่ะ สิเสร็จสมบูรณ์แล้วล่ะค่ะ
ครับผม
ครับผม
หลังจากพญานาคเสร็จแล้วก็แม่ครูก็สิมาปูกระเบื้อง
ครับผม
เว้ากับปู่ไว้เด้อปู่เอ้ย ให้ลูกหลานได้ มันจังสิได้เฮ็ดได้สร้างเบิ่นมนหน่อยๆ ได้ปู่เนาะ
ครับผมเนาะ
ปูกระเบื้องก็กว้างแม่นบ่ล่ะ เทิงทาสีโบสถ์ใหม่
ครับ
ค่ะ นี่ละ ลองมื้อนี้ละ อันใดบ่สวยบ่งามเฮาแม่ครูก็สิจัดแต่ง
ครับ
ให้เรียบร้อย นี่ละ เอาให้โชคให้หมานเด้อ เอฟซีเด้อ
ครับ
ครับผม
เพราะว่าอันความฝันว่าความฝันนี่เกินมา
ความฝันเนาะครับเนาะ
ครับผม
แต่ว่าผู้ลางคนทวนแม่ครูจะลืม ย่านมันบ่คิวนะ แม่ครูก็ลืมคือกัน ที่แม่ครูลืมคือหยัง แม่ครูอย่าลืมความฝันเจ้าของเด้อ 62 กับ 79
ครับผม ความฝัน
อันความฝันแม่ครูก็บอกแต่แรกแล้วเนาะค่ะ ผู้ลางคนก็หยิบจับไปละลอตเตอรี่ใบสองใบ แม่ครูก็ได้อยู่ดอก 79 ได้หลายเติบอยู่ค่ะ 79 97 แต่ว่า 62 26 ก็บ่ได้ซื้อหลาย แต่ว่าก็จักมันสิคิวบ่คิวเนาะ อันนี้ความฝัน
ครับผม
62 62 กับ 79
กับ 79 ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าฝันคนละคืนเด้ค่ะ 62 กับ 79
ครับผม
เรื่องมาใส่กัน งวดก่อนฝันได้ 69 กับ 72 ไปออก 72 อะ
ครับผม
งวดก่อนค่ะ อันนี้คือความฝัน อันนี้ก็คือปู่เพิ่นบอกมื้อเช้าเนาะค่ะเพิ่นย้ำมามื้อเช้า494 494กับ90กับ50
โอ้งวดนี้เพิ่นให้มาสามตัวพร้อมเนาะ
ให้มาสาม
แม่ครูเนาะ
ค่ะแม่นให้มาสาม บ่แม่นสิหาบอีหลีติ
โอ้เพิ่นว่าหาบเนาะ
เพราะเพิ่นว่าไปวัดหาบแม่ครูได้เอาหาบบ่แม่นตัวนี้บ่494ยังว่าเลขหาบนี่เพิ่นเอิ้นเลขหาบเพิ่นว่าจะสิเกิ่งกันปู่ว่า
ค่ะแม่น
อืม
เป็นเลขหาบแล้วค่ะนี่
เออเขาเอิ้นเลขหาบเป็นเกียบ
หาบใช้
494เขาเอิ้น
ไม้ข้านมาเนาะ
แม่น
ที่เพิ่นว่าไปวัดนะ
494 595
แม่น
แม่นค่ะ
เขาเอิ้นเลขหาบ
เพราะว่าปู่ว่าอันนี้ก็หาอันนี้ก็หาแต่ว่าให้คนอยู่หมู่กลางเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
แต่ว่าอันแม่ครู่ก็ซื้อไว้แล้วล่ะ95 59เนาะวันเนาะ
จ้า
แต่แรกๆพุ่นละแต่ปู
เพราะว่าก็ฝันว่าเลขออกหา
เพราะว่าปูวันมีรางวัลคือกัน
แม่น
แต่ว่าอาจสิเป็นรางวัลท้ายสามตัวหน้าสามตัวก็บ่ฮู้จักเนาะช่วงนั้นเนาะแต่ว่าเฮาก็พิจารณาเบิ่งเด้อแม่ครู่ก็ให้แนวทาง
ครับผม
คันมันหลายตัวก็ตัดออกเอาตัวที่เจ้าของมัก
อ่า
เอออย่าซื้อเกินตัวคือปูเราเว้าหั่นล่ะซื้อตามที่เฮาคิดว่าเฮาไปได้ก็ไปอย่าหวังหลายบางเที่ยบางที่
ครับผม
เออสองลัคนาพารวยเพิ่งมาบ่
ครับผม
ลัคนาพารวยหัวตะเตือน
ก็พอสบายค่ะ
ว่าสบายกับบ่ทันลงรถอยู่บ้านจะสิเห็นเกือบเจะขวางบ่
<laughs>
บรรยากาศค่ะ
ครับบรรยากาศ
มันเต้นหลายมื้อเช้า
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่ต้องฟ้าวเพราะว่าเฮ็ดจังได๋ก็ทันเฮ็ดจังได๋
ครับผม
มาที่หลังบอกไม่ก็ได้คือเก่า
อืม
นี่ล่ะเฮาก็ส้มบรรยากาศไปนำ
ครับผม
นี่ล่ะด้วยแรงปัจจัยเนาะอัน FC ทั่วโลกเพิ่นฝากมาต่างประเทศประเทศไทย
ครับผม
ต่างประเทศเพิ่นได้โชคได้ลาภน้ำปูเพิ่นขอพรจากปูค่ะ
ครับ
เพิ่นก็ได้นี่ล่ะแม่ครูก็ได้มาสร้างให้เห็น
ครับผม
เพิ่นสิเป็นหอระฆังหรือว่าสิเป็นพระสังกัจจาย เป็นพญานาคเจ็ดเศียรสององค์ บูรณะน้ำวัดน้ำว่าไป
แม่ครู่ได้แนวทางจากเสี่ยจวนบ่ค่ะ
โอ้เสี่ยจวนเรื่องเบาให้ฟังตัวโทรหาเสี่ยจวนอยู่
ครับผม
อย่าลืมเด้อว่าสั่น
อืม
9080ว่าสั่น
9080
ของเสี่ยจวน908070คือเก่า
จ้า
ถ่ายเพิ่นมาเพิ่นมากหลายเลขถ่ายเพิ่นจะได้กับมีว่าสั่นว่า
อืม
แค่นี้ก็มีเลขศูนย์ว่าสั่นแล้วว่า
ครับผม
เพราะว่าฟันเห็นหอคนตายว่าซั่น
อืม
ฝากมาแล้วเนาะ
แม่น8090แม่ครู่ก็ไปนวลเราได้หลายแล้วแล้วว่า
ครับ
ไอ้จวนไอ้จวน94เด้94 49จะคือว่าเลขมากเก่าอยู่
อืม
อันสิซื้อไว้จักหน้อยซะแต่ว่าสู่90บ่ได้ดอกแต่ว่า
โอ้
ปรึกษากันเนาะค่ะ
ที่สำคัญบ้านเลขที่เสียเพิ่นเคยให้โชคเนาะ
90
เพิ่นบ้านเลขที่เพิ่นเคยให้โชค
จวน
เสียจวนคนที่90นะคะ
ครับผม
คิวที่90ของเสียจวน ผู้เพิ่นมาที่หลังเนาะค่ะ
ครับผม
ผู้สองเพิ่นมาที่หลัง อันนี้คือปูสรุปให้เด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
เนี่ยคือสรุปให้คือแม่ครู่ก่อนสิออกมา นี่ล่ะเพิ่นปูแล้วก็เลยมาย้ำให้494กับ90และ50ค่ะ
มากกะฟ้าวไปยิบไปจับด้วยค่ะเด้อ
ท่านยังได้กับท่าน
ท่าน
ท่านนี่ดอก
ลอตเตอรี่ก็ท่านนี้เอาหมดค่ะ
ลอตเตอรี่บ่มีไผเอาดอก94มีแต่95แล้วบ่ได้
แต่ว่าสั่งไว้
95วันเมาเมื่อแล้ว เพิ่นแห่งฝันดีจ้ะ ฝันดีแล้ว
ค่ะฟันว่านเสียจวนเพิ่นแก่เขายังล่ะค่ะเตรียมรถมาให้ค่ะ
นั่นตัวเขาเอิ้นฝันดีได้สิ่งได้ของ
แต่ก็ได้กินพร้อมค่ะ
ฝันว่าได้สิ่งได้ของ
แต่ว่ารู้แล้วเพิ่นเอาของมาให้ค่ะ เสียจวนแต่แม่ครู่เอาของมาให้
โอ้
ค่ะ
ซื้อว่าฝันดีด้วยนะเกีย
ได้ดีนะครับได้ของเนาะ
นี่เด้อยิ้มแล้วรวยมาสายละเห็นบ่ปูสิว่าอยู่แล้วนอนตื่นสายละ
อืม
นี่ล่ะเพิ่นสรุปให้แล้วเด้อค่ะเด้อคือเลขตัวนี้ค่ะ นี่ล่ะค่ะ เบิ่งเอา แคปหน้าจอ
หน้าจอ
ผู้ติดมือสองก็มีเด้เนาะ
ค่ะแม่
แต่ว่าเฮาก็พิจารณาเบิ่งเด้อผู้ใดมักตัวใดก็ได้
แล้วก็ยก เก้าเนาะค่ะให้
ครับผมมี
เอาพอสบาย
มีนิ้วหนึ่ง
นี่นิ้วนึงแค่สี่เนาะค่ะ
ครับผมมีนิ้วหนึ่งมีหานิ้ว
หานิ้ว
นี่เพิ่นสิให้สามตัว
เรามีเก้าพร้อมมาร่วมกันมือสองข้างมาร่วมกัน
นี่เด้อค่ะเด้อสรุปให้แล้วโค้งสุดท้ายแล้วรับรองเบรกทันปูว่า
เนาะ เออผู้บอกว่าโค้งสุดท้ายต้องเช็คเบรกให้ดีๆนะพี่น้อง
รับรองเบรกทัน นี่ล่ะเพราะว่าเราว่างไว้ให้หมดแล้ว เพราะว่าเลขคือเลขตัวเก่า แม่ได้ก็เป็นเลขตัวเก่านี่เด้อ นี่ล่ะพิจารณาเบิ่ง
เช็คเบรกให้ดีๆนะครับโค้งสุดท้ายมีแน่วันงวดนี้
ดีเรามาหาเห็นเนาะ
ก็สิส
ปู
มานี้ก็ได้ค่ะ
ปูว่าปูเอาไว้เนาะครับเนาะ
มา
โค้งสุดท้ายมีเนาะครับเนาะ เอาเลย
เฮ็ดเฮ็ดแม่
เอา พอสวัยมาที่หลัง ดังก็มัวได้ป่า เห็นบ่
ไว้ชาแนล
นี่ล่ะสบายหน่อยลอยลมปัวเห็นหยังนำหมูบ่ทันจักเดียว
เอา
เห็นไปบ่เห็นไป
เห็นชัดเจนว่าพี่น้อง
494
ที่ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวไว้ค่ะก็เสียจวนว่าบ่ค่ะ
เด้อค่ะเด้อปูก็เลยสรุปให้แล้วเนาะ
ได้ตัวไหนก่อนคุณแม่
494ค่ะแม่ครูขึ้นไปถามปู494กับ90กับ50ตัวเก้าละพ่อ
ตัวเก่านะครับ
เพียงแต่ว่าแม่ครูว่าย้ำบ้านเลขที่อย่าลืมเด้อบ้านเลขที่แม่ครูน่ะ
จ้า
กันไว้ได้570ก็ได้
ครับ
ครับ
FC
พี่น้อง
ผู้ทุกคนพิจารณาเบิ่งเพราะว่าปูแล้วก็เว้าย้ำหน้าย้ำหลัง ลบหน้าลบหลังผลสุดท้ายก็กลับมาตัวเก่า
ครับ
คือจัง940เราบอกแต่ที่แรกแม่นบ่หันเท่ากับ6ประตูก็มี4994คือเก่า
อายุไม่คู่พอดี
อายุพอดี49เด้อครับบ่แม่น94
ก็ยังย่าง 50 คือเก่าค่ะ
ค่ะ
ก็ยังวนมาอีก
สิย่างแล้วล่ะค่ะ ย่าง 50 แล้วค่ะ เดือนมกราก็ย่างแล้วล่ะค่ะ
ย่าง
กำลังย่างเข้า บ่แม่นย่างให้มันสุกเลยอายุย่าง
บ่เป็นปิ้งนะครับ ย่างครับ ย่างบ่เป็นปิ้งนะครับ
ฟังคักๆ
ฟังคักๆ นะครับ ย่างเข้าครับ
ค่ะ
บ่แม่นย่างเข้านะ
ย่างข้าว
ย่าง ว่าจังได๋ภาษาไทยเฮา
เอาเนาะครับเนาะ
อายุ
พี่น้องเอ้ยพิจารณาเบิ่งเนาะครับ
ย่างเข้า
สำหรับแนวทางที่
นี่ล่ะ
หามาฝากกันเนาะครับเนาะ ตามนั้นครับผม
นั่นล่ะ นำมาฝากมาตอนเอฟซีสู่ผู้สู่คนนี่ล่ะ ก็เบิ่งบรรยากาศนี่ล่ะที่เฮาสร้าง
นะครับเนาะ สวัสดีครับ
รวม